สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม 2564 ค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายนนะคะ ก็ใช้แนวนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ และบางเคสอาจจะสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูในอดีตของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในอดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ3เหรียญค่ะ7ไม้เท้า ชายอดนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคุณอาจจะคุยกับชาวราศี กรกฎลัคนากรกฎนะคะ ราศีธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ น่าจะ ลดสถานะความสัมพันธ์ลงนะคะ หรือ อาจจะค่อยๆเพิ่มสถานะก็ได้มีสองกรณี กรณีแรกก็คือ ลดสถานะความสัมพันธ์ลงกลายเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น เพราะว่าอาจจะมีอะไรที่บางอย่างที่มันเข้ากันไม่ได้นะคะ ยังมีบางอย่างที่ทัศนคติหรืออะไรก็ตามที่มองเห็นต่างกันนะคะ ก็เลยต้องลดสถานะลงมากลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนั่นเองนะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือ ค่อยๆประคับประคองค่ะ ความสัมพันธ์ คุณอาจจะ เจอคนคนนี้นะคะ จากการทำงาน จาก connection จากการทำงานก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนที่ทำงานอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อย ไพ่ของสถานการณ์ได้เป็นไพ่7ไม้เท้าซึ่งอาจจะมีอุปสรรคในความสัมพันธ์อยู่บ้างนะคะถ้าหากว่าใครคบกันในที่ทำงานเนาะ บริษัทหรือว่าองค์กรหลายๆองค์กรก็จะมีกฎหรือว่าระเบียบที่ไม่สนับสนุนไม่ให้พนักงานเนี่ย มีความสัมพันธ์กันมากกว่านั้นนะคะมีความสัมพันธ์เกินเพื่อนร่วมงานเนาะอาจจะเจออุปสรรคนะคะแล้วก็อาจจะต้องเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคร่วมกันแบบนี้ก็ได้นะคะเนาะประมาณนี้นะคะถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์ค่าผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะก็ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะหรืออาจจะใช้หูฟังช่วยเนาะก็จะได้รับฟังได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงวันที่ 16-31 ตุลาคม 2564 จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะในช่วง วันที่ 16-31 ตุลาคม 2564 แนวโน้มความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Magician นะคะ 8 ถ้วยค่ะ 10 ดาบนะคะและเป็นไพ่ Hierophant นะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ กรณีแรกกรณีของคนที่ ถอยทับความสัมพันธ์นะคะถอยลดลงมากลายเป็นเพื่อนกันจำเป็นที่จะต้องจบค่ะนะคะแต่ว่าไม่รู้สึกว่า หรือแม้แต่คนที่ประคับประคองก็ตามนะคะ ทั้งสองกรณีนะคะไม่รู้สึกว่าอาจจะไปกันไม่รอดนะคะเพราะว่ามีไพ่ของการจบแล้วก็การเดินออกจากความสัมพันธ์แล้วมีไพ่ของคนโสดขึ้นมาด้วยนะคะไม่รู้สึกว่าอาจจะต้องหยุดความสัมพันธ์แค่นี้นะคะแล้วก็กลับมา เริ่มต้นนะคะความสัมพันธ์ที่เป็นแค่เพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะช่วยเหลือกันในเรื่องราวของการงานเท่านั้นนะคะเพราะว่าคุณรู้ดีค่ะว่า ความสัมพันธ์นี้ไม่อาจที่จะเติมเต็มแล้วก็ไม่อาจที่จะประสบผลสำเร็จได้นะคะก็เลือกทำตามกฎแล้วก็ระเบียบดีกว่านะคะเนาะหรือคนใดในที่นี้อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะแล้ว จำเป็นที่จะต้องเดินออกมานะคะแล้วก็เลือกที่จะทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่8ไม้เท้านะคะ6ไม้เท้าค่ะ1ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่10เหรียญนะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรโดดเด่นในชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุยกับชาววันพุธค่ะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอนาคตนะความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้นะคะมันจะเป็นไปแบบเป็นเพื่อนกันเป็นที่ปรึกษานะคะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจแต่มีเส้นนะคะมีเส้นแบ่งกั้นชัดเจนว่าเราจะไม่ล้ำเส้นนั้นนะคะแล้วก็กลายมาเป็นคนที่ไว้อกไว้ใจไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันได้เป็นเพื่อนกันได้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคอย support แล้วก็คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะแล้วในอนาคตก็มีเกณฑ์โอกาสที่ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกจะได้พบได้เจอกับคนใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะคนคนนี้อาจจะเจอกันจากการพูดคุยติดต่อสื่อสารโลกออนไลน์หรือการเดินทางก็ได้หรือคุณอาจจะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่ ครอบครัวหรือญาติผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะก็จะประมาณนี้นะ ซึ่งไมรู้สึกว่า อย่างที่ไมบอกอะค่ะว่าคนบางคนไม่เหมาะนะคะที่จะอยู่ ในสถานะความเป็นจริงที่เป็นคู่รักกันแต่คนบางคนอาจจะเหมาะที่จะ มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน support ซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นคนที่หวังดี ให้แก่กันในชีวิตจริงๆได้เท่านั้นเองคือเป็นมากกว่านี้ไม่ได้เป็นได้เท่านี้เหมาะสมแค่เท่านี้นะคะความสัมพันธ์มันจะได้แบบว่า ยาวนานประมาณนี้แต่ถ้าหากว่า มันล้ำเส้นมากกว่านั้นความสัมพันธ์มันอาจจะต้องจบลงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนั่นเองนะคะขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำค่ะในเรื่องราวของความรักให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำด้วยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Hangman นะคะ Death ค่ะ The World นะคะและเป็นไพ่5เหรียญนะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะไพ่ทาโร่แนะนำว่าในเรื่องราวของความสัมพันธ์กับคนคนนี้ในครั้งนี้นะคะคุณรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือคุณรู้แก่ใจค่ะว่าพยายาม ยิ่งพยายามก็ยิ่งเจ็บปวดยิ่งพยายามก็ยิ่งทุกข์ร้อนก็ยิ่งทุกข์ทนก็ยิ่งลำบากซึ่งกันและกันนะคะคุณรู้อยู่แล้วไพ่ Hangman ขึ้นมาว่าความสัมพันธ์นี้มันแฮงอยู่แค่นี้มันได้แค่นี้จริงๆมันได้เท่านี้จริงๆมันไม่สามารถที่จะพัฒนามากไปกว่านี้ได้แล้วนะคะไพ่ Death กับไพ่ The World เข้ามาบอกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะมัน มันต้องจบ ถ้าหากว่ามันเป็นมากกว่านี้ มันต้องจบจริงๆ ดังนั้นจงยอมรับนะคะ จงยอมรับความเป็นจริง ยอมรับในโชคชะตา ยอมรับในบุญแล้วก็วาสนาที่มันไม่สามารถที่จะพัฒนาได้อีกแล้ว มันได้เท่านี้จริงๆ ถ้าหากว่าคุณยอมรับมันแล้วก็เดินหน้าต่อนะคะ ไม่ฝืนนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่า ถ้าหากว่ามันยากอะ มันจะไม่ใช่ นะคะ อะไรก็ตามความรักนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ถ้าหากว่ามันยาก ถ้าหากว่ามันลำบาก นะคะ ถ้าหากว่ามันทุกข์เหลือเกิน มันจะพยายามยังไงมันก็ไม่ได้อะค่ะ มันมีปัญหาแล้วก็อุปสรรคมากมาย ดังนั้นนะคะ คนคนนี้อาจจะไม่ใช่คู่บุญคู่บารมีของเรานะคะ ก็อาจจะเป็นแค่คู่จร หรือว่าเป็นแค่กัลยาณมิตรที่ต่อกัน หยุดไว้เท่านี้ดีกว่า อย่าฝืนเลยนะคะ อย่าทำให้ตัวเองต้องลำบาก แล้วก็ต้องเจ็บปวดเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับใหม่มาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ